ส่งเคอรี่ค่ะ ส่งเคอรี่ ค่ะ ส่งเคอรี่ค่ะ
ส่งมาจากไหน
รับพัสดุหน่อยค่ะ ส่งเคอรี่ค่ะ ส่งเคอรี่ค่ะ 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 ส่งเคอรี่ค่ะ
ส่งมาจากไหน
รับพัสดุหน่อยค่ะ